สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมโดมสุเมธนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้โดมจะพามาดูโครงการหมู่บ้านใหม่ ที่มีชื่อว่าบ้านริมเขื่อน เฟสที่ 4 กัน โครงการนี้อยู่ระหว่างการพัฒนานะครับ และกำลังจะเปิดตัวไปให้ทุกคนได้เห็นภายในคลิปนี้พร้อม ๆ กันเลยครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับโดมจะไม่ได้พาไปดูบ้านตัวอย่าง แต่ว่าจะพามาดูโปรเจกต์ที่เรียกว่าที่ดินจัดสรรแบ่งขายนะครับ ลูกค้าทุกคนสามารถมาเลือกที่ดินตามแปลงที่ชอบได้เลย แล้วโครงการเนี่ยจะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการปลูกสร้างบ้าน รวมถึงการดำเนินการเกี่ยวกับควบคุมการก่อสร้างบ้านให้ด้วยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงรายละเอียดภายในโครงการนะครับ โดมจะมาขออธิบายเกี่ยวกับคำว่าที่ดินจัดสรรแบ่งขายก่อน คือถ้าเราเนี่ยจะไปซื้อบ้านในหมู่บ้านนะครับ เราก็จะเห็นกันว่าเราจะได้บ้านสไตล์นี้ พื้นที่ใช้สอยแบบเดียวกัน ขนาดหน้ากว้างพื้นที่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเรามีความต้องการเฉพาะเจาะจงมีไลฟ์สไตล์ของตัวเอง มันก็คงจะดีกว่าไหมถ้าเราเลือกซื้อที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ยแล้วเรามาปลูกสร้างบ้านเอง ในขนาดพื้นที่ใช้สอยที่เหมาะกับตัวเราเอง และเราสามารถปลูกต้นไม้ตรงนี้จัดสวนตรงนี้หรือปรับแต่งบ้านโทนสีแบบนี้นะครับ แล้วจะมีคนบางกลุ่มนะครับ ก็จะซื้อที่ดินในต่างจังหวัดเนี่ยแล้วก็ปลูกสร้างบ้านเดี่ยวๆ แล้วก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่ซื้อที่ดินในโครงการหมู่บ้านเนี่ย เพื่อที่เขาจะหมดกังวลเรื่องความปลอดภัย นะครับ อยากได้บรรยากาศดีๆ อยากได้เพื่อนบ้านดีๆ อยากให้มีคนมาช่วยตัดหญ้าให้นะครับ แล้วก็ไม่อยากไปปวดหัวเรื่องขอไฟฟ้าขอน้ำประปาเองนะครับ วันนี้โครงการบ้านริมเขื่อนนะครับ จึงริเริ่มพัฒนาโปรเจกต์นี้มาที่มีชื่อว่าบ้านริมเขื่อน เขื่อนไม้เต็งเฟสที่ 4 ครับทำเลที่ตั้งของโครงการนะครับ โครงการนี้จะตั้งอยู่ตำบลอ่างหินอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับ จะห่างจากกรุงเทพมหานครเนี่ย120 กิโลเมตร จะห่างจากตัวเมืองราชบุรีเนี่ยครับเพียงแค่ 20 กิโลเมตรนะครับ และใครที่เคยผ่านมาแถวนี้นะครับ ก็จะได้เห็นแล้วว่าความเจริญเนี่ยค่อย ๆ เข้ามา ทั้งมีทั้งห้างสรรพสินค้าที่อยู่ภายในตัวเมืองนะครับ แล้วก็มีตลาด มีอนามัย แล้วก็มีร้านอาหารดีๆ ซึ่งเป็นร้านของเจ้าของโครงการนะครับ เราสามารถสั่งอาหาร แล้วก็มาส่งถึงที่โครงการได้เลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในโครงการกันครับ ตัวโปรเจกต์ของโครงการนี้นะครับเป็นพื้นที่ขนาด 15 ไร่ 92 ตารางวานะครับ เอกสารนะครับเป็นครุฑแดงหรือนส4จนะครับ โครงการนี้จะแบ่งเป็นแปลงย่อยๆ ทั้งหมด 13 แปลงนะครับ ขนาดแปลงเนี่ยจะมีตั้งแต่ 1 ไร่ไปจนถึง 1 ไร่ 52 ตารางวาละครับ แล้วราคานะครับจะอยู่ที่ราคาตารางวาละ 3,500 บาท ไปจนถึง 4,900 บาทครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องราคากันว่าเริ่มต้นที่ตารางวาละ 3,500 บาทเนี่ยเราได้อะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะครับ ที่ดินผืนนี้เป็นเอกสารสิทธิ์ครุฑแดงที่สามารถมองเห็นวิวน้ำในเขื่อนแม่เต็งได้เลย เราสามารถอยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลานเลยเพราะเป็นเอกสารที่ได้มาตรฐานนะครับ และด้วยความที่เป็นที่ดินที่อยู่ภายในโครงการเนี่ยเราก็ยังมี facility มากมายนะครับ มีการดูแลหลังการขายไม่ใช่ว่าเราขายไปแล้ว แล้วก็ทิ้งไปเลยนะครับ แถมยังมีไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ มีการทำถนน มีการเดินน้ำประปาแบบมาตรฐานมาถึงหน้าแปลงทุกแปลงเลยนะครับ แล้วแถมยังมีการปรับถมที่บริหารทิศทางน้ำไหลเวลาที่ฝนตกมาหนักๆเนี่ยน้ำจะไม่ขังในแปลงครับ แล้วลูกค้าเนี่ยก็ไม่ต้องไป ถมเพิ่มหรือว่าไปพัฒนาเพิ่มแล้ว เพราะโครงการเนี่ย พัฒนาไว้ให้แล้วสามารถพร้อมอยู่อาศัยได้เลย แล้วที่สำคัญนะครับก็คือที่ดินทุกแปลงเนี่ยสามารถมองเห็นวิวน้ำและโครงการเนี่ยยังแบ่งหักถนนเนี่ย ที่ทุกแปลงสามารถไปหาน้ำในเขื่อนได้ โดยที่ไม่ผ่านแปลงไหนเลย เพราะตัดถนนเป็นทางสาธารณะ เชื่อมไปยังอ่างเก็บน้ำได้เลยครับ และนอกเหนือจากนี้นะครับยังมีรั้วคาวบอย มีการทำถนนลาดยางนะครับ ที่เราเดินอยู่ตอนนี้เป็นดินซีแลกก็คือดินลูกรัง ที่เราปรับถมมาให้แล้วเนี่ย 40-50 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวดินจะทรุดถนนจะพังเลย เพราะว่าถมไว้ค่อนข้างหนาเลย แล้วก็ถนนเนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 7 เมตร นะครับ แล้วก็เรายังเผื่อพื้นที่ที่วางเสาไฟฟ้า เดินน้ำประปาให้แล้ว หมายความว่าถ้าเกิดอนาคตเนี่ยมีเสาไฟฟ้า มีน้ำประปาเดินเข้ามาแล้วเนี่ยรถก็สามารถสวนกันได้สบายเลย แล้วใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วอยากได้สักแปลงหนึ่งเนี่ย โดมสามารถเลือกแปลงที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของทุกคนให้ครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าใครมาก่อนได้ก่อนครับ แล้วถ้าทุกคนต้องการจะปลูกบ้านเนี่ยโดมก็จะดูแลตั้งแต่การยื่นแบบขออนุญาตก่อสร้าง การขอไฟฟ้ามาใช้ในการก่อสร้าง การขอบ้านเลขที่การติดต่อประสานงานกับอบตครับ ซึ่งเรื่องต่างๆ พวกนี้จะต้องติดต่อประสานงานกับหลายฝ่าย จะต้องใช้เอกสารมากมาย คือมันเป็นเรื่องที่จุกจิกนะครับ แต่ถามว่าทุกคนเนี่ยทำได้ไหมทำได้ครับ แต่มันจะดีกว่าไหม ถ้าเรื่องพวกนี้มาให้โครงการช่วย support ดูแลให้ แต่ถามว่าโดมเองเนี่ยมีประสบการณ์เหรอ ต้องบอกก่อนครับว่าโดมเนี่ยมีทีมงานคอย support อยู่ ซึ่งทำมาแล้วกว่า 3 โครงการครับ จึงเป็นเรื่องที่ถนัดสำหรับผม ก็เลยทำให้การเลือกซื้อที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นไฮไลท์ของเราแล้วก็คือวิวสวยๆของเขื่อนแม่เต็งด้านหลังของแปลงเนี่ยนะครับ แล้วเรื่องขนาดหน้ากว้างความยาวความลึกเนี่ยสามารถดูได้ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แปลง D1 ถึง D4 เนี่ยเนื้อที่จะอยู่ที่ 452 ตารางวา แปลง D5 ถึง D13 เนี่ยเนื้อที่จะอยู่ที่ 400 ตารางวา หรือ 1 ไร่นะครับ และในวันนี้นะครับที่ดินผืนนี้อยู่ระหว่างการพัฒนาก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นตั้งแต่การพัฒนาแรก ๆ เลย พัฒนายังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้ แปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงสวยที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยครับ และที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าทางโครงการเนี่ยจะตัดถนนที่เชื่อมไปหาเขื่อนได้ทุกแปลงเลยนะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้คือสี่แยกนะครับด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเลี้ยวไปหาแปลง D5 ส่วนด้านขวามือเนี่ยก็จะเลี้ยวไปหาแปลง D8 นะครับแล้วทางตรงไปเนี่ยก็คือถนนสาธารณะที่จะเชื่อมไปยังเขื่อนกันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูวิวสวยๆด้านหลังเขื่อนกันครับ แล้วด้านหลังของผมนะครับก็คือวิวน้ำของเขื่อนแม่เต็งสวยๆเลยนะครับแล้วถ้าใครกำลังมองหาที่ดินใกล้น้ำแถมยังได้ฮวงจุ้ยดีๆนะครับได้ทั้งวิวน้ำของเขื่อนแม่เต็งแล้วก็ยังได้วิวเขาด้วยสามารถติดต่อโดมได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้นะครับโดยการกดปุ่ม Subscribe ด้านล่างนี้นะครับแล้วสามารถติดต่อโดมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยวันนี้โดมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ